สบายดีจ้าพี่น้อง กับสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุของทุกปองเด้อจ้า เมื่อนี้กำลังสิพาเด็กน้อย ไปเยี่ยมแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าเพิ่นเจ็บท้องบ่สบาย แต่ก็น้องสาวเพิ่นก็บ่ได้อยู่แม่เฒ่าไปนอนห้องซีตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง น้องสาวเพิ่นก็ขึ้นเวียงกับน้องเคยนะพี่น้อง แต่ก็ปล่อยลูกสองคนให้อยู่นำแม่เฒ่า
เอาแม่ลูก
เบาไก่เพิ่นก็บ่อยู่เฮาก็เลยว่าสิออกมา หาเนาะพี่น้องเนาะมาหาแม่เฒ่าพี่น้อง
แดง
รถลายอยู่ด้วยพี่น้องเลย
แม่แม่อีลี่จะอยู่ว่าคนแดงจะว่าจะ
มาเลยพี่น้องเอ้ยน้องโอมน้องอองไปโรงเรียน สุมเพิ่นก็เลยอยากเมื่อน้ำแม่อีก สบายดีไปลุงเลยลูก
มีค่ะ สบายดีป่ะ
เอาซื้อมีหายยังคิดฮอดผู้บ่าว ทางพี่น้อง นี่เป็นเส้นทางเลขที่ 13รถเที่ยวหลายพี่น้องแต่ละมื้อ
และหลังหักบักอันสีแดง
ใส่ลงไปซื้อยากระสอกันอยู่พี่น้องเลย ไปลูก ซื้อหันไปหานขายยาพี่น้องเลย
เอาตัวเศร้าหรือเอาตัวแปด
เออ
เอาตัวเศร้าพัดหรือตัวแปด
อันโตซื้อมือนะสีสมหะนะโต เออแม่เหรอจ๊ะ โตแม่ม่านกินได้เหรอแน่ สบายดีเท่านึงจ้ะพี่น้องหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย มาเลยกะขับรถในเดียวกับเมื่อยแห้งพี่น้อง ก็เลยมานั่งผักกินลูกชิ้นพี่น้อง บางคนนะว่า แล้วเรื่องคือเรื่องแท้ว่าสัตว์คือคนแพ้ท้องนี่ก็แพ้ท้องนะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็น้ำหมดจักว่าเรื่องคือพา แต่กับโบเป็นหยังพี่น้องมาบอกเพิ่นได้เนาะ กินไปเนี่ยบ่ฮู้สิรอดบ่พี่น้อง สิได้ออกบ่หรือว่าแนวใด ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย แล้วเรื่องก็เมื่อยทั้งเมื่อยทั้งเครียด บ่ฮู้ว่า สิอยู่แบบนี้อีกโดนปานใดพี่น้องเอ้ยจักมื้อใดเนาะมันสิเซาแท้ มันเมื่อยแฮงพี่น้อง บ่อยากเป็นแบบนี้เลย หาเงินหาคำก็บ่ได้ แจ่วพี่น้องเอ้ย เห็นก็ยังปวดแล้วพี่น้อง ตะกี้นี่มากลูกชิ้นกับผักกับแจ่วปุ้ย กินนี่สิเว้าพี่น้องเอ้ย เทื่อละ10ไม้ก็หมด ปัจจุบันนี่นะ กินมาได้ก็ ออกห้องเก่า สำหรับพวกแบบ พวกอาหารอย่างนี้กินบ่ได้เลย ไปห้องหมอก็น้ำหนักลด เหมือน4 โลบ่พี่น้อง ตอนช่วงนึงน่ะถือผ้าเนาะ มันก็สิกินแซ่บ ฝากถึงแม่ม่านทุกคนเนาะ แบบ ใครเป็นแบบเรื่องเนาะพี่น้องเอ้ย ปวดตลอดเวลาเลยแบบ เอาไปมาผันหายใจผืดผันมุดมัดซ้ำพี่น้อง คิดว่าตัวเองนี่ก็ความอดทนสูงเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแพ้แห้งเนาะ ใครแต่ลูกสาวก็ใช้ง่ายลูกชายก็ใช้ง่ายพี่น้อง ใส่เห็นหยังเขาก็เฮ็ดให้หมด แล้วก็ สามีเนาะบ่ไก่เพิ่นก็ เป็นคนง่ายเป็นคนแบบ แพงเมียแพงครอบครัวพี่น้องเอ้ย กินได้อยู่พี่น้อง กินแล้วก็จะสิเป็นอะไร บ่อยากรุ่นตัวเองเลย อันนี้ก็สิเป็นกันโซมพี่น้อง เป็นการชม แล้วเรื่องรู้สึกว่ากินตัวนี้รู้สึกว่าบ่อยากฮากปานใดพี่น้อง แล้วก็รู้สึกว่าบ่เมื่อยปานใดหั้นนะ มันสิเป็นหลอดพี่น้อง หลอดน้อยๆ หลอด 20,000 กีบพี่น้อง เงินลาวเนาะ เงินไทยก็สิประมาณแต่ตะกี้เนาะ ถ้าเดี๋ยวคุมื้อนี้บ่เว้าแล้ว เงินขึ้นพี่น้อง เงินกะเป็นตาย้านเลยพี่น้องเอ้ย เงินนะ 100 บาท เงินไทยต่อเงินลาวนี่ 40,000 พี่น้อง เงินเฟ้อบ่ หรือว่าแนวใดวะ จนตกใจพี่น้องเอ้ย 40 บางร้านก็ 40 ปลายจั่งบ่จัก เงินขึ้นแฮงเลย สิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ มันขึ้นแบบนี้ก็ แต่ว่าขายเครื่องเฮาก็ใช้เงินบาทบัดนี้ เฮาน่ะซื้อเงินบาทเนาะ แต่ลูกค้าเพิ่นที่มาซื้อนำเฮานะ เพิ่นไปซื้อเงินกีบ เงินบาทแน่ ส่วนหลายก็อยากมีแต่เงินกีบ มันสิไปค้างกันอยู่บ่อนว่า คันว่าส่งเนาะ 500 200,000 พี่น้อง ตะกี้นะ ตะกี้ 120,000 เนาะ 120,000 130,000 มาบัดนี้ 200,000 ตะกี้เงินน่ะ 19 20 ยังมีเลยพี่น้อง ตะกี้นะ มาเว้าเรื่องเงินซะเนาะ คันสิเว้าแล้วก็เว้าเรื่องเงินบาทซะ ผัดอันหาเครื่องก็ขึ้นได้พี่น้อง คือพวกนมเนาะ คือดาวเรืองไปซื้อนี่นะ ดาวเรืองไปซื้อนะพี่น้อง เบิดนี่ก็ซื้อน้ำ แล้วก็ซื้อขนมให้เด็กน้อย เบิดเงินเท่าใดวะ เบิดเงิน 120,000 พี่น้อง ตกเงินไทยก็ประมาณ 300 บาทเนาะ ตะกี้นะมันตกเงินไทยอยู่ 400 คิดเห็นเนาะ ผู้ที่คือขายเครื่องคือเฮานี่ก็บางเทื่อก็ 200 กับ 80 ผัดต่อลงอีก ต่ออยากให้มันได้ 50,000 คือตะกี้เนาะ บัดนี้ 50,000 มันมีแต่เท่าใดเดี๋ยวนี้ มันมีแต่ 120 บาท 130 บาทหนึ่ง มันลงฮอดทุนพี่น้อง จักสิว่าแนวใดเรื่องเนาะ ก็เป็นปัญหาอยู่ได้พี่น้อง เงินขึ้นหลายก็มันรู้สึกว่าย้านพี่น้องเอ้ย เงินขึ้นหลายก็มันสิขึ้นฮอด 40 ขึ้น 40 พี่น้องเอ้ย เงินนะ อันนี้เรื่องไปซื้อข้าวจี่พี่น้อง คือเอาพื้นไปซื้อข้าวจี่เนาะ แล้วเรื่องเราถามเพิ่นว่าอัน 10 พันน่ะได้จักก้อน เพิ่นว่า 12 ก้อน เลยแล้วเรื่องว่าอ่ะ 12 ก้อนยังคือน้อยแท้ ก็เลยไปซื้อเบิ่งให้ มีแต่แปดก้อน แล้วเพิ่นก็เลยจับตื่มให้ พอดีเป็นอัน 12 ก้อนพี่น้อง ร้อยกินขนมนะร้อย กินก็กินยากพี่น้อง กินก็กินยากเนาะ กินยากแล้วผัดยังมาเหม็นอาหารอีกบัดนี้ เหม็นจำพวกที่แบบว่าเป็นอาหารนะ เหม็นทุกอย่าง เกือบทุกอย่าง ทุกอย่าง คือลูกชิ้นนี่ก็ โอ้ กินซื่อๆ พี่น้อง มันก็สิฮอดขั้นใดเนาะ ก็ลองไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาละพี่น้อง คลิปนี้ดาวเรืองก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจจากเอื้อยจากอ้ายเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดีจ้า